ญี่ปุ่นนี่คือเป็นประเทศที่เขากินโซบะกันแบบว่าเป็นล่ำเป็นสันเลย
กินเส้น อืม
ตอนนี้มันกระทบถึงโซบะในญี่ปุ่นแล้วค่ะ การรุกรานยูเครนของรัสเซียเนี่ยส่งผลถึงราคาอาหารกึ่งสำเร็จรูปในญี่ปุ่น เพราะว่าต้นทุนการผลิตโซบะหรือบะหมี่โซบะเนี่ยนะคะ มันกระทบเพราะว่าวัตถุดิบที่เขาเอามาผลิตไอ้เส้นโซบะเนี่ยนะในญี่ปุ่นเนี่ยมันราคาสูงขึ้นค่ะ เพราะว่าบะหมี่โซบะเนี่ยที่รอยเตอร์นิยามไว้ว่าคืออาหารที่เป็นจิตวิญญาณของญี่ปุ่น มันเริ่มมีราคาแพงขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ร้านอาหารก็เลยต้องปรับราคาโซบะเช่นกันค่ะ แถมเป็นการปรับราคาครั้งแรกในรอบเกือบทศวรรษเลย โดยริวอิชิฮาระเจ้าของร้านอาหารบอกว่าซัพพลายเออร์ของเราเนี่ยก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วนะที่จะไม่ขึ้นราคาโซบะ แต่เส้นมันแพงขึ้นค่ะ สถานการณ์ตอนนี้มันแย่มาก มันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้องขึ้นราคา เพราะอะไร เพราะว่าสินค้าบางรายการมันเพิ่มถึง 10-15% อย่างนี้ค่ะ เส้นโซบะเนี่ยส่วนประกอบสำคัญก็คือ buckwheat wheat นี่มันคือข้าวสาลีใช่ไหมคะ ดิฉันว่า buckwheat เนี่ยมันคือข้าวสาลีชนิดหนึ่งค่ะ
ใช่
ที่มันเป็นวัตถุดิบในการเอามาผลิตโซบะแบบนี้นะคะ
อืม
มันขึ้นราคาถึง 42% เพราะเขาต้องนำเข้าจากรัสเซียค่ะ
อืม
ปัญหาของ buckwheat ที่นำเข้าจากรัสเซียทำให้โซบะนั้นราคาสูงขึ้น 42% ค่ะคุณหนุ่ยคะ
โอ้โฮนี่แทบจะต้องย้อนกลับไปโทษบรรพบุรุษเลยว่าทำไมพวกเราคิดสูตรโซบะจากแป้งบัควีตเนี่ยปลูกเองในประเทศไม่ได้ต้องไปเอาจากรัสเซีย จริงๆญี่ปุ่นกับรัสเซียใกล้กันนะเพราะว่าทางเหนือตอนเหนือเนี่ยเขามีส่วนที่เขาลิงก์ถึงกัน
<laughs> ค่ะ
ทางฮอกไกโดนะเกาะด้านบนสุดแต่ว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมที่มันสืบสานกันมาไงมันจะเปลี่ยนสูตรมันก็ไม่ใช่โซบะเส้นทุกเส้นมันจะมีแป้งเฉพาะของมัน นี่อันนี้ดันเป็น buckwheat ฝั่งของ Food Supply นี่ทั่วโลกกำลังประสบปัญหานะครับปีหน้านี่เตรียมรับภาระอาหารขาดแคลนนะครับคุณผู้ชมครับฮัวหยูผู้นำเข้า buckwheat รายใหญ่เขากล่าวแบบนี้ฮะเนื่องจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรัสเซียถูกถอดถอนออกจากระบบธนาคาร SWIFT และบริษัทเดินเรือบางแห่งก็ถูกระงับเรือบรรทุกสินค้าที่ออกเดินทางมาฉะนั้นเนี่ยการขนส่งก็หยุดชะงักส่งผลให้มีความล่าช้าในการมาถึงของเมล็ดบัควีตสู่ญี่ปุ่นเรื่องนี้คุณฮิชิฮาระเจ้าของร้านอาหารก็บอกว่าความหายนะมันเริ่มมาตั้งแต่เหตุการณ์โรคระบาดแล้วใช่ไหมครับโควิด -19 แถมตอนนี้ก็ต้องมาเจอสงครามอีกผมสงสัยเหลือเกินว่าเมื่อไหร่ทุกอย่างจะจบลงตอนแรกผมหยุดคิดว่าทุกอย่างจะจบลงใน6เดือนแต่ตอนนี้เหมือนมันไม่มีวี่แววจะสิ้นสุดเลยผมกังวลจริงๆน่ากังวลจริงๆเนื่องจากว่าตอนนี้ไอ้กระบวนการในการเขาเรียกว่าลุกลามเนี่ยเหตุจะไปทั่วโลกในเรื่องของ
อืม อืม อืม
Food Supply เนี่ยมันเริ่มปรากฏปีหน้านะครับเดี๋ยวก็ต้องคิดกันดีๆนะเรื่อง Food Supply เนี่ยอาหารนี่ก็เป็นวัฒนธรรมด้วยเป็นความรื่นรมย์ด้วยในการใช้ชีวิตถ้าเราจะต้องไม่มีกินบางอย่างไม่ได้กินบางประการเราจะอยู่ได้ไหมภรรยาผมนี่ชอบกินยูสุที่ตอนนี้เขาฮิตกันเนี่ยภรรยาผมชอบกินมากแต่เครื่องดื่มก็ต้องยูสุมันสดชื่นพอ Starbucks เลิกขายยูสุไปประมาณ6เดือนโอ้โฮจะลงแดงตายโอ้โฮไม่มียูสุเลยล่าสุดมีเมนูยูสุกลับมาขอบคุณ
อืม ส้ม เออเออ
Starbucks มากนะครับภรรยาผมมีชีวิตชีวาขึ้นมาก จบเสียดื้อๆอย่างงี้
<chuckles> ทำให้เรา คือพูดถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้นทุนผลิตอาหารนะอย่างตอนเนี้ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในประเทศไทยที่เป็นบะหมี่เส้นเหลืองอะในเมืองไทยก็ขึ้นราคาแล้วนะเพราะว่ามันก็ต้องใช้ข้าวสาลีที่นำเข้าเหมือนกันสิ่งสำคัญก็คือว่าค่าขนส่งค่ะมันเพิ่มขึ้นต้นทุนขนส่งอย่างดิฉันเนี่ยดิฉันซื้ออาหารหมาเนี่ยนะคะแต่ก่อนซื้อกระสอบละ2,900ตอนนี้ไปซื้อเนี่ยล่าสุด3,500คือมันขึ้นมาแบบ600บาทต่อกระสอบไง
สำเร็จรูป อา ใช่
ดิฉันก็ถามเขาเฮ้ยทำไมมันขึ้นเร็วเขาก็บอกว่านี่แหละค่าขนส่งมันขึ้นค่ะ
มันไม่ได้ขึ้นน้อย อืม